ทุกๆวันคือวันที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง ทั้งสำหรับคุณและเสื้อผ้าของคุณต้องต่อสู้กับกลิ่นควัน กลิ่นอาหารข้างทาง และกลิ่นเหงื่อ ใครกันที่จะสามารถเอาชนะกลิ่นเหม็นได้ ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรมาตรฐาน หรือดาวนี่สูตรเข้มข้น ด้วยเทคโนโลยี Clean Fresh จากดาวนี่ที่เข้าจัดการกลิ่นเหม็นอย่างมีประสิทธิภาพ น่าจะใช้ดาวนี่บ้าง เพื่อให้เสื้อคุณหอมสดชื่น ตลอดวันอันแสนยุ่งเหยิง
พลตำรวจตรีสุชาติโสรัตน์ผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานตำรวจแห่งชาติปฏิบัติงานราชการตำรวจภูธรภาค หก ประธานกรรมการตรวจพิจารณาคัดเลือกสถานีตำรวจที่ปฏิบัติงานชุมชนและมวลชนสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสาม พร้อมด้วยคณะกรรมการตรวจพิจารณาคัดเลือกสถานีตำรวจที่ปฏิบัติงานชุมชนและมวลชนสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เดินทางลงพื้นที่ที่หมู่บ้านวังพลับหมู่ที่ ห้า ตำบลวังหิน อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านตำรวจชุมชนและมวลชนสัมพันธ์ของสถานีตำรวจภูธรวังโป่งเพื่อดำเนินการตรวจประเมินผลโดยใช้หลักเกณฑ์และวิธีการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดพร้อมทั้งร่วมพบปะกับประชาชนเพื่อซักถามถึงปัญหาข้อขัดข้องต่างๆในหมู่บ้านและให้คำแนะนำในการป้องกันอาชญากรรมยาเสพติดและความขัดแย้งโดยมีพันตำรวจเอกชินเดชดีแท้ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวังโป่งให้การต้อนรับคณะกรรมการพร้อมแนะนำกิจกรรมต่างๆในครั้งนี้ซึ่งได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการผู้นำชุมชนและกลุ่มพลังมวลชนในพื้นที่จัดการเตรียมการต้อนรับคณะกรรมการเป็นอย่างดีและสำหรับงานมวลชนสัมพันธ์หรือชมสนั้นถือว่าเป็นกิจกรรมที่ภาครัฐร่วมกับชุมชนหรือชาวบ้านเพื่อให้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นโดยมีการประชุมออกพบปะเยี่ยมเยียนแสวงหาความร่วมมือจากประชาชนและการมีส่วนร่วมกับชุมชนซึ่งในการปฏิบัติงานมวลชนสัมพันธ์ในครั้งนี้สถานีตำรวจภูธรวังโป่งมีวัตถุประสงค์ไว้ทั้งหมดสี่ข้อได้แก่การแก้ไขปัญหายาเสพติดการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมการสร้างความสามัคคีในชุมชนและการป้องกันปัญหาอุบัติเหตุด้านการจราจรในชุมชนรวมทั้งยังเกิดความร่วมมือร่วมใจในชุมชนในการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ขึ้นอีกด้วย